สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีตุลทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกานดาพยากรณ์ วันนี้มาส่งต่อพลังงานดีๆ กับการเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรกับคุณในตอนนี้ ผ่านพลังงานจากไพ่ ซึ่งเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งคำทำนายอาจจะตรงไม่ตรงก็ได้ ก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติ อย่าไปงมงาย สิ่งไหนดีก็รับกลับไปเพื่อเป็นการสร้างกำลังใจ อะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไป ไม่ต้องเก็บเอามาเครียดนะคะ หรือไม่อาจจะนำข้อคิดดีๆ คำแนะนำดีๆของอาจารย์ไปปรับใช้ก็ได้ ดวงดีไม่ดีอยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้น เดี๋ยวมารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ มีไพ่ทั้งหมด2สำรับนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะสื่อสารบอกอะไรกับคุณบ้างนะคะ เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลย ใบแรกนะคะ Empowerment Energetic Movement Ambient Guidance Page of Pentacles นะคะ 9 ดาบ อัศวินไม้เท้า 1 ดาบ แล้วก็ใบสุดท้ายนะคะ จะเป็นไพ่พระพิฆเนศ เป็นช่วงที่ชาวราศีตุลจะมีไฟมีพลังในการทำสิ่งต่างๆมากขึ้นนะคะ หรือมีแรงฮึดสู้ในการแก้ไขปัญหาต่างๆนะ คุณจะมีความเก่งรอบด้านนะคะ มีความชำนาญ มีความเชี่ยวชาญนะ ทำอะไรก็ดูดีไปหมดเลย ช่วงนี้อาจจะได้รับแรงบันดาลใจดีๆ จากใครสักคนที่ทำให้คุณอยากสร้างความก้าวหน้านะ ให้มันเกิดขึ้นก็ได้นะคะ เป็นคนเก่งที่ได้รับการยอมรับนะ จนได้รับคำชม แต่ว่าเราก็อย่าเหลิงกับคำชมนั้น เรายังคงต้องพัฒนานะ ความรู้ความสามารถของเราไปเรื่อยๆนะคะ ทุกวันนี้นะโลกก็เปลี่ยนแปลงไปไวมาก บางทีสิ่งเดิมๆ มันอาจจะไม่ได้ทำให้คุณเติบโตแล้วนะคะ ไม่ได้ทำให้คุณดีขึ้นแล้ว เราก็ต้องพยายามมองหาสิ่งใหม่ๆนะ ฝึกฝนเรียนรู้ให้มากขึ้น ก็จะยิ่งทำให้คุณประสบความสำเร็จแล้วก็ได้รับโอกาสที่ดีด้วยนะคะ ด้วยช่วงนี้นะชาวราศีตุลก็ค่อนข้างมีความกระตือรือร้นนะ มีความฮึกเหิมนะคะ ก็ยิ่งทำให้ คุณนะก็จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ทำอย่างแน่นอน หรือหากคุณกำลังเพียรพยายามทำบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะนะสิ่งนั้นมันเริ่มที่จะส่งผลดี เริ่มที่จะทำให้คุณ มีสิ่งดีๆเกิดขึ้น หรือกำลังได้เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ก็ได้นะคะ เริ่มที่จะทำให้คุณมีความหวังนะกับความสำเร็จ มีความหวังกับสิ่งที่ทำมากขึ้นด้วยนะคะ เป็นจังหวะชีวิตที่ดีที่ถ้าคุณลงมือทำก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ เราคิดอะไรดีๆ หรือวางแผนอะไรนั้นนะคะ ลงมือทำเลยนะ อย่าคิดนาน อย่าลังเล เพราะถ้าเรามัวแต่ลังเล มัวแต่กลัวนะคะ เราอาจจะไม่ได้ทำสิ่งนั้นก็ได้นะ พอเวลาผ่านไปมันอาจจะไม่มีโอกาสได้ทำแล้วนะคะ ดังนั้นนะ จังหวะชีวิตที่ดีได้เกิดขึ้นแล้ว จงลงมือทำ ค่อยๆทำไปทีเล็กทีละน้อย ไม่ต้องเริ่มต้นกับสิ่งใหญ่โตมากนะคะ เดี๋ยวมันอาจจะสร้างความกดดันนะ เริ่มจากสิ่งเล็กๆนั่นแหละ แล้วก็ค่อยๆพัฒนาเติบโตไปเรื่อยๆนะ ก็มีโอกาสที่คุณจะได้คว้าความสำเร็จมาเป็นของคุณได้นะคะ ก็เป็นดวงชะตาที่จะได้รับความรักความเมตตาด้วยนะ คุณทำอะไรมักจะมีคนเห็นด้วย มีคนคอยส่งเสริมนะ คอยอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของคุณ ให้คำแนะนำให้คำปรึกษาที่ดีมากๆ เหมือนสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัวคุณเนี่ย ดูจะเป็นใจนะ ดู support คุณในทุกทิศทุกทาง ก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณแล้วนะคะ ว่าจะสามารถผลักดันนะตัวเองเนี่ย ได้ก้าวไปได้ไกลมากแค่ไหนนะคะ ใครก็ตามที่ดีกับเรานะ ช่วยส่งเสริมเราก็ขอให้ทำความดีตอบแทนกลับไป ก็จะยิ่งทำให้คุณเป็นที่รักที่เมตตามากขึ้นนะคะ อาจจะได้เจอคนที่เรารู้สึกถูกชะตานะ ที่จะมาเป็นเพื่อน เป็นเพื่อนซี้เพื่อนคู่คิดนะ หรืออาจจะเป็น คนรู้ใจก็ได้นะคะ ถ้าเป็นเรื่องของความรักนะ คนโสดก็มีโอกาสได้เจอคนที่ถูกใจ เจอคนที่จะเข้ามาเติมเต็ม ทำให้คุณมีความสุขมากขึ้น แล้วก็มีความหวังในการใช้ชีวิตด้วยนะคะ บางทีพอเรามีความรักนะ มีใครสักคนนึงอยู่เคียงข้าง มันก็ทำให้เราอยากมีอนาคตที่ดี อยากสร้างความก้าวหน้าให้กับตัวเองมากขึ้นนะคะ ก็เหมือนเป็นคนที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงนะ ทำให้คุณเนี่ยดีมากยิ่งขึ้นนะคะ เนี่ยคุณจะรายล้อมไปด้วยคนที่คอยช่วยเหลือคอย support ใครก็ตามที่แนะนำสิ่งดีๆให้กับเรานะคะ ก็ขอให้น้อมรับด้วยความยินดี หรือการที่เราต้องทำงานแบบเป็นกลุ่มเป็นทีม มันก็ต้องมีบ้างแหละเรื่องของ การโต้เถียงกันนะมีเรื่องที่มันไม่เข้าใจกัน เราก็ต้องพยายามยอมรับในความคิดเห็นต่างนะคะ บางทีคำแนะนำคำติชม ถ้าเราสามารถนำมาปรับใช้นะมันก็จะสร้างประโยชน์ให้กับการทำงานที่มันจะสำเร็จได้อย่างง่ายดายเพิ่มมากขึ้นนะคะนะมีดวงที่จะหาเงินได้มากจากการทำงานจากความขยันความมุ่งมั่นตั้งใจของตัวคุณ มีเกณฑ์ได้เงินพิเศษนะคะ อาจจะเป็นเงินโบนัสนะเงินตกเบิกหรือเงินที่คุณได้ไป ลงทุนอะไรไว้นะที่กำลังจะออกดอกออกผลให้คุณได้ชื่นอกชื่นใจนะคะ มีข่าวดีเรื่องเงินที่คุณรอคอย หรือคุณจะได้เจอลู่ทางในการหาเงินใหม่ๆเพิ่มขึ้นนะคะ ก็จะมีเงินงอกเงยนะที่มันมาจากความทุ่มเทความพยายามของคุณนั่นเอง รวมทั้งบุตรบริวารนะจะให้โชคให้ลาภด้วยนะคะ ใครที่เป็นเจ้าของกิจการนะที่มีลูกน้องในการควบคุมนะคะ ลูกน้องก็ทำงานเก่งนะจนทำให้กิจการเนี่ยเจริญเติบโตก้าวหน้ามากขึ้น ซึ่งการปกครองคนนั้นนะคะ เราควรปกครองด้วยความยุติธรรม มีความเข้าอกเข้าใจกันนะก็จะทำให้การทำงานนั้นราบรื่น แล้วก็ประสบความสำเร็จได้ดีด้วยนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่ชาวราศีตุลอาจจะกำลังวางแผนทำสิ่งใหม่ๆอยู่ก็ได้นะวางแผนเรื่องของการลงทุน อาจจะกำลังซุ่มนะคะทำอะไรบางอย่างที่มันจะสร้างความก้าวหน้าให้กับตัวคุณนะก็ขอให้ลงมือทำนะคะ ถ้าคิดมาดีแล้ววางแผนมาดีแล้วนะลุยเลยนะคะ ถ้าเจออุปสรรคปัญหาก็อย่าได้ท้อค่อยๆแก้ไขกันไป มันก็อาจจะมี อุปสรรคมีเรื่องที่มันติดขัดอยู่บ้างนะก็ขอให้สู้ๆนะคะ และจงเชื่อว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปได้ แล้วคุณก็จะไปคว้าความสำเร็จที่เป็นของคุณสำหรับใครที่อาจจะมีเรื่องไม่สบายใจนะมีเรื่องกุ้มใจต่างๆนะคะ ก็พยายาม สลัดความทุกข์นะหรืออย่าไปคิดถึงเรื่องที่มันทำให้เราไม่สบายใจนะคะ เหมือนกับว่าถ้าเราไปจมปักกับเรื่องนั้น มันก็พลอยทำให้เราสูญเสียความมั่นใจนะไม่มีกำลังใจจะทำสิ่งอื่นๆต่อไป อะไรที่มันไม่จำเป็นกับชีวิต ก็จงตัดสิ่งนั้นออกไป ปัญหาไหนที่มัน เกินการควบคุม เราไม่สามารถจะไปแก้ไขอะไรได้ ก็ต้องปล่อยวางปล่อยผ่านนะเราก็เรียนรู้ปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะคะนะยิ่งถ้าเราไปหมกมุ่นนะกับสิ่งนั้นมากเกินไป มันก็ทำให้เราไม่สามารถที่จะก้าวไปข้างหน้าได้นะจงพยายามละทิ้งนะจากสิ่งไม่ดีแล้วก็เพื่อไปเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆที่ดีมากขึ้นนะคะ มีดวงของการเดินทางที่ดีด้วยนะใครเดินทางช่วงนี้เตรียมต้อนรับความสำเร็จแล้วก็สิ่งดีๆได้เลยนะคะ บางคนอาจจะเดินทางไป เกี่ยวกับเรื่องของงานนะติดต่อเรื่องงานเรื่องของการค้าการขายใดๆนะคะก็มีเกณฑ์ได้รับผลตอบรับที่ดีนะสิ่งที่คุณไปคุยไว้ไปดีลไว้นะมันก็ส่งผลดีมากๆอาจจะหอบเงินนะหอบความสำเร็จกลับมาก็ได้บางคนอาจจะเดินทางไกลถึงต่างประเทศเลยนะคะไปทำงานต่างประเทศนะก็มีเกณฑ์ที่จะได้ไปคว้าเงินนะคะคว้าความสำเร็จกลับมาหรือบางท่านไปเรียนต่อก็ได้นะคะอาจจะไปเรียนเสริมเรียนเพิ่มทางด้านภาษานะก็จะได้ประสบการณ์ดีๆกลับมาหรือถ้าเป็นการเดินทางไปท่องเที่ยวก็เป็นการได้เปิดโลกนะคะทำให้เรามีความตื่นเต้นมี ชีวิตชีวามากขึ้นอาจจะได้รับข้อคิดดีๆได้แรงบันดาลใจอะไรใหม่ๆหรืออาจจะได้เพื่อนใหม่นะเป็นมิตรภาพดีๆที่เกิดขึ้นในระหว่างการเดินทางก็ได้นะคะหรือบางท่านนะคะอาจจะมีเรื่องของการโยกย้ายที่ทำงานนะเปลี่ยนงานเปลี่ยนอาชีพหรือโยกย้ายที่อยู่อาศัยก็ได้คือเป็นดวงที่ถึงคราวต้องมีการปรับเปลี่ยนนะเปลี่ยนแปลงแต่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จไปสู่สิ่งที่ดีเพิ่มมากขึ้นนะคะชีวิตอาจจะมีเรื่องของการต่อสู้ฝ่าฟันการวิ่งเต้นนะการเอาชนะหรือการชิงดีชิงเด่นนะเราก็ต้องพยายามมีสติด้วยถ้าใครกำลังเตรียมตัวนะคะแข่งขันอย่างเช่นแข่งขันกีฬาแข่งขันประกวดต่างๆนะคะแข่งขันสอบเข้าทำงานสอบเข้าเรียนถ้าเราเตรียมตัวมาดีมันฝึกซ้อมนะมีวินัยกับตัวเองนะคะก็เชื่อเลยว่าคุณจะสามารถคว้าชัยชนะนะคว้าความสำเร็จแล้วก็ได้รับคัดเลือกนะให้ได้ทำงานให้ได้เรียนอย่างที่หวังเอาไว้อย่างแน่นอนนะคะเจอปัญหาอุปสรรคอะไรก็อย่าได้ท้ออย่าหนีปัญหานะคะเราหนียังไงก็หนีไม่พ้นหนีจากตรงนี้เราก็ต้องไปเจอปัญหาในที่ใหม่ๆนะสู้ที่จะเผชิญหน้ากับมันไปเลยค่อยๆจัดการไปทีละเรื่องนะคะเรื่องไหนที่มันต้องใช้เวลาเราก็พักไว้ก่อนก็ได้แล้วก็ใช้ความอดทนเพื่อที่จะให้ปัญหานั้นๆมันคลี่คลายด้วยตัวของมันเองปัญหาไหนที่แก้ได้เราก็รีบแก้ไขนะคะก็จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะคลี่คลายนะไปในทางที่ดีมากขึ้นเราเก่งขึ้นเข้มแข็งขึ้นก็จากปัญหาที่เราเจอนั่นแหละนะคะแล้วก็เป็นดวงชะตานะที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะอวยพรอวยชัยให้คุณประสบความสำเร็จในสิ่งที่คิดในสิ่งที่ปรารถนานะคะหากคุณกระทำแต่ความดีมีความขยันหมั่นเพียรคุณก็จะได้รับสิ่งดีๆตอบแทนกลับมาอย่างแน่นอนแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะอยู่เคียงข้างคุณนะทำให้แคล้วคลาดปลอดภัย ศัตรูหมู่มารคนที่คิดไม่ดีกับเราเนี่ยก็ไม่สามารถทำอะไรคุณได้นะมีดวงที่แข็งมากๆนะคะนะเป็นดวงที่อยู่เหนือศัตรูอยู่เหนือคู่แข่งไม่มีใครจะทำอะไรคุณได้นะถ้าเรายึดมั่นของการกระทำดีคิดดีทำดีพูดแต่สิ่งที่ดีชีวิตไม่มีทางตกต่ำอย่างแน่นอนนะคะก็หาเวลาไปทำบุญสวดมนต์นั่งสมาธินะไปปล่อยนกปล่อยปลาไปทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือก็ได้นะทำบุญกับสัตว์ใหญ่ก็เป็นการได้สร้างบุญสร้างกุศลซึ่งอานิสงส์ผลบุญนั้นก็จะยิ่งส่งเสริมทำให้ดวงชะตาของชาวราศีตุลประสบความสำเร็จมากขึ้นนะคะชีวิตมีแต่ความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองนะมีความอุดมสมบูรณ์มีความสงบร่มเย็นเกิดขึ้นนะกับดวงชะตาของชาวราศีตุลนะคะแล้วก็เป็นดวงที่จะได้ทำในสิ่งที่คุณรักได้ทำในสิ่งที่คุณชอบหากคุณปรารถนาอยากทำสิ่งใดนะมีโอกาสที่จะเป็นจริงได้เหมือนฝันกำลังจะเป็นจริงนะคะแล้วก็เป็นดวงชะตาที่นะกำลังจะมีสิ่งดีๆมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นมากมายแต่ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆความสำเร็จมันจะไม่เกิดขึ้นเลยนะถ้าเราไม่ลงมือทำไม่พยายามนะคะความสำเร็จมันก็มาจากการลงมือทำมาจากความใจสู้นะความเพียรพยายามตั้งใจของตัวคุณเองทุกๆความสำเร็จมันมาจากความพยายามแม้ว่าความพยายามนะความใจสู้เนี่ยอาจจะไม่ได้ทำให้เราสำเร็จในทุกเรื่องแต่อย่างน้อยเราก็ได้บทเรียนได้ประสบการณ์ที่จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เพิ่มมากขึ้นนะคะเราอาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จในสิ่งนี้แต่สิ่งนี้มันได้สอนเรามากมายที่จะทำให้เราสามารถไปทำอีกสิ่งหนึ่งที่มัน ประสบความสำเร็จได้อย่างยิ่งใหญ่ก็ได้นะคะก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Kanda Payakorn ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยสุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญพบเจอสิ่งดีๆในชีวิตมีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมาสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนเฮงปังตลอดไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ